ปั้นดินน้ำมันแบบลอยตัวนะครับ ใช้ดินน้ำมันเก่า เอาอุปกรณ์ที่หาได้ครับ เป็นพวกประเภทอุปกรณ์เกี่ยวกับการเรียนก็ได้ดินสอปากกาอะไรต่างๆอย่างลบ ตอนนี้ เราต้องนวดดินน้ำมันก่อนนะครับ ปั้นให้เป็นรูปลักษณะแบนๆลอยตัว แต่ไม่ใช่แบนมากนะครับตอนนี้ทำเป็นรูปลูกตา ดึงดินน้ำมันออกมาแล้วใช้ปลายนิ้วขยี้ขยี้นวด ทำลูกตาตีเข้าไปครับ รูปปลาแบบปลาตามจินตนาการนะตอนนี้เป็นตัวปลาแล้วมีอาปากด้วย ต่อไปก็เอาดินน้ำมันที่เหลือเนี่ยมาทำเป็นครีบนะครับทำเป็นแบนใช้วิธีกดเอา ถ้าไม่มีแรงกดนะเด็กๆก็นวดดินน้ำมันลงในแผ่นไม้กระดานก็ได้ลงพื้นก็ได้นะครับ ตอนนี้ทำขี้ปลานะครับ เอาอุปกรณ์ดินสอเนี่ยจิ้มจิ้มกดๆเข้าไปก็จะติด ก็ไปหาทั้งช้อนทั้งไม้ไอศครีมอะไรต่างๆได้นะทั้ง น็อตทั้งอุปกรณ์ต่างๆ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อที่ร้านเราสามารถเอามาดัดแปลงทำได้ ตอนนี้ก็ใช้ปลายช้อนพลาสติกนะครับ ก็ทำเป็นเส้นของครีบปลา ตอนนี้ยังขาดเกล็ดนะยังไม่มีเกล็ดนะครับ เราจะปั้นเกล็ดกันโดยการนวดดินน้ำมันเป็นวงกลมหลายๆหลายๆก้อน เด็กประถมก็ทำได้มัธยมก็ทำได้ผู้ใหญ่ก็ทำได้นะครับ ตอนนี้ปั้นเกล็ดต้องใช้ความอดทนหน่อย ปั้นเป็นวงกลมแล้วก็เอานิ้วเนี่ยบีบลงไปให้เป็นแบนนะครับแบน หลายๆอันเกล็ดนี้เราจะไม่เรียงกันนะครับ เราแค่วางแบบปกติ ถ้าเรียงกันเนี่ย จะเป็นแบบสวยเกินไป อันนี้เราทำแบบเด็กประถมประถมนะถ้าทำแบบมัธยมเนี่ยต้องปานีตกว่านี้มีอุปกรณ์มากกว่านี้ เดี๋ยวพวกเราก็ลองไป ทดลองปั้นดูนะครับ เป็นดินน้ำมัน ที่มีคุณภาพหน่อยที่ว่าสีไม่ติดมือนะครับดินน้ำมันชุดนี้มีหลายสีผสมแต่ไม่ติดมือผสมกันจนกลายเป็นสีน้ำตาลออกแดงๆนะครับ ต่อไปเราก็จะติดทำเป็นรูปเกล็ดเพราะตอนนี้วงกลม แบนๆเราก็ทำได้ตั้งหลายชิ้นแล้ว เราก็ทำการ ติด ตอนนี้ติดไปแล้วติดแล้วโดยที่ไม่ได้สาธิตให้ดูเลยการติดนะครับ นี่เป็นผลงานที่สาธิตให้เด็กดูนะครับสำเร็จแล้วครับไปลองทำดูนะครับ